สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่หลาเองครับ วันนี้เราจะมาแกะของเซอร์ไพรส์จากหม่ามี้ครับ แม่บอกว่าให้องศาเก็บ5แต้ม ทำความดีครบ5ครั้ง จะได้ของเล่น1ชิ้น แต่เป็นของเล่นของหม่ามี้ซื้อให้ครับ พร้อมแล้วหรือยังทุกคน พร้อมหรือยังทุกคนไปดูกันเลย มาเลยครับกล่องใหญ่มากเลย ว้าว ว้าวเริ่มที่ชิ้นแรกครับ รถ กินอาหารครับ แต่มัน นะแกะมือนะแกะได้ด้วย นี้เขาบอกว่าทำอันนี้ ตักกระดาษให้ครับ เทตรงไหนเทไม่ออกอะ เทไม่ออกตูม เอาปีกมัน เอาครับFire truck Fire truck ด้วย นี่รีโมทรถ ชิ้นที่4ครับ อันนี้ เบบีกับรถเข็นครับ มันจะร้องด้วยนะครับมันร้องได้ด้วย ร้องได้ด้วยนะครับ รถเข็น เอา รถเข็นมันทำไมเอียงอย่างนั้นมันเหมือนกับดักอะ เอียงอย่างนั้นมันเป็นกับดัก ฮ่าฮ่า ทุกคนหัวเราะไหมครับ น้องเจ็บน้องเบบีเจ็บ ที่5ครับอันเนี้ย ปืนไดโนเสาร์ ปังปังปัง มือไปกดใส่มัน ยิงมันออกมา ชิ้นที่6ครับ โอ้โหชิ้นนี้แหละ ว้า บัมเบอร์บีอะ บีครับ แบบนี้ครับ ชิ้นที่7ครับ เจ็ดก็เป็น มากเลยเนี่ย ห้องทำงานครับมันมีอันนี้เยอะเลย มีดัมทรัคเยอะๆเอานี้ออกมาไหมคะเอา มิกเซอร์มันตามมิกเซอร์ ซีเมนต์มิกเซอร์8ครับ ประกอบไม่เป็นอ่ะ ไม่มีทางประกอบแน่นอนอ่ะ ชิ้นที่9ครับ เกมจับคู่ครับ
ดูหน้ากล่องดิครับ
อันนี้เลยครับ ชิ้นที่10ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนี่ครับ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยนะครับ เทออกมา ที่ทำบะหมี่ครับ ทำบะหมี่ครับ ชิ้นที่11ครับ เวีย มึกเชื่อคือที่ซ่อมครับ ชิ้นที่12ครับ เล็กมาก คือสเปซล็อกเก็ตครับ ชิ้นที่13ครับ หิน ชิ้น เป็นสเตโกซอรัส สเตโกซอรัสครับ ว้าวเล็กก็ร้องไห้ หางทีเล็กครับหางทีเล็กครับ รู้ไหมมันแข็งแรงมันไม่กลัวทีเล็กมากครับสไปโรซอรัสนะครับ ว้าว
เป็นแบบนี้เหรอครับหน้าตาแบบนี้เหรอครับ
ครับ
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
หรือยังครับ
อะไรนะคะ
ซื้อฐานมาหรือยังครับ ซื้อฐานมาหรือยังครับ
ซื้อแล้วครับ
ชิ้นที่14ครับ หรือว่าน้องจะทน
ว้าว
อีก เลยครับ มีป้ายบอกตัวใหญ่มากมอนสเตอร์คาร์15ครับ ตึม รักเมาครับ จึน จึนจึน จึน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  จึน จึนจึนจึนชิ้นที่16ครับแค่อันนี้ เอลโอเคโอดา ไอโอเค อซาวินโด อีกชิจิม ข้าแม่ ชื่อว่า แกะ
น่าจะเมาแล้วง่วงเบลอไปเลยอ่ะ
ข้าแม่ ชาวินโด17ครับ แล้วชิ้น รถขึ้นรางครับ ชิ้นที่18ครับ อันนี้ให้ลิดาครับ อันนี้ให้ลิดา9ครับ ทำไม ฉันได้ มันจะ ดึงมัน ค่ะ 20ครับ ไหน แอนกัน หันคอเลย21ครับ ไปทางไหน กรอบของเล่นครับ ประกอบไม่หมดเลยนะ เป็นแก้วน้ำครับ เครื่องฟันหรือเปล่าเนี่ย นะครับกล่องเซอร์ไพรส์
เอาจบปิดเลยเหรอลูก แกะเลย แกะไป โยนไม้ทิ้งเลย
ติดตามไองศาด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หม่ามี้บอกว่าให้เลือกไปได้ชิ้นหนึ่งเก่งมาก เอาชิ้นไหนครับ จะเอาชิ้นไหนไปเล่นที่บ้าน
เอาชิ้นหมดเลยครับ
ชิ้นเดียวหนึ่งครับหนึ่งชิ้นเท่านั้น
อันนี้ แล้วก็อันนี้
เลือกชิ้นหนึ่งอ่ะดูดีๆ จะเอาอันไหน
เอาเยอะๆนะชอบเอาเยอะๆ
ให้อันเดียวเท่านั้นอันไหนครับ ตามข้อตกลงครับ